สวัสดีนะครับนักเรียนชั้นป .4 ทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับครูก้องอีกแล้วนะครับในวิชาสังคมศึกษาครับวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจในประเทศไทยเนาะ เศรษฐกิจในประเทศไทยเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีทั้งหมด4หัวข้อด้วยกัน1นะครับคือเกี่ยวกับเรื่องของเกษตรกรรมเกษตรกรรมคืออะไรคือการเพาะปลูกการเลี้ยงสัตว์การประมงและก็การป่าไม้นะครับ 2เรื่องของพาณิชยกรรมพาณิชยกรรมเนี่ย เป็นเรื่องเกี่ยวกับที่เราพาณิชย์เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของผลกำไรนะครับกำไรเนาะ ก็คือเราจะเกี่ยวกับอาชีพค้าขายต่างๆนะครับ3ครับ หัตถกรรมนะหน่วยเศรษฐกิจของหัตถกรรมเป็นอาชีพที่อาศัยเขาเรียกว่านี่รูปปั้นดินเผานะครับ เกี่ยวกับงานฝีมือเนาะหัตถ์แปลว่ามือใช่ไหมครับเกี่ยวกับงานฝีมือที่ใช้มือทำในการก่อสร้างไม่ว่าจะเป็นงานไม้ งานปั้น เนาะ4การบริการนะครับการบริการก็อย่างเช่นพวกการบริการการตัดผม นะบริการอะไรอีก เรียนหนังสือต่างๆนะที่ต้องจ่ายเงินใช่ไหมครับเรียกว่าการให้บริการอำนวยความสะดวกต่างๆเนาะ ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่เราจะต้องซื้อมาเนี่ยเราจะต้องใช้เขาเรียกว่าใช้อะไรในการแลกเปลี่ยนต้องใช้เงินครับเนาะต้องใช้เงินในการแลกเปลี่ยน ค่าเงินของประเทศไทยเนี่ยทุกคนคงตอบได้อยู่แล้วค่าเงินของประเทศไทยคือมีหน่วยเป็นอะไรครับ มีหน่วยเป็นบาทนะครับมีหน่วยเป็นบาทเนาะ เดี๋ยวเรามาดูประเทศอื่นบ้างเขาใช้หน่วยเงินเป็นอะไรกันบ้างประเทศที่1สหรัฐอเมริกานะครับหรือว่า USA เนาะสกุลเงินที่เขาใช้คือสกุลเงินดอลลาร์นะครับสกุลเงินดอลลาร์ สกุลเงินดอลลาร์เนี่ย ใช้ที่สหรัฐอเมริกานะต่อไป2ครับสหราชอาณาจักรประเทศสหราชอาณาจักรคืออะไรโหนักเรียนงง ไม่เคยได้ยินมาก่อนนะครับสหราชอาณาจักรคือมีชื่ออีกชื่อหนึ่งก็คือประเทศอังกฤษนั่นเองนะครับ ประเทศอังกฤษ เป็นสกุลเงินก็คือสกุลเงินปอนด์นะครับสกุลเงินปอนด์จำให้ดีนะครับประเทศอังกฤษนะครับ ต่อไปครับประเทศที่3คือประเทศญี่ปุ่นครับ นี่คือแบงค์หน้าตาแบงค์ของเขา ญี่ปุ่นมีสกุลเงินก็คือเยน นะเยนสุดท้ายครับ สหภาพยุโรปสหภาพยุโรปคืออะไรอีกแล้วไม่เคยได้ยินนี่แล้วประเทศนี้สหภาพยุโรปก็คือเป็นการรวมกลุ่มของทุกประเทศในทวีปยุโรปด้วยกันไม่ว่าจะเป็น สเปน ฝรั่งเศส อะไรอีก นะครับอิตาลีนะครับต่างๆพวกนี้ ใช้เป็นค่าเงินยูโร ซึ่งมันมีอยู่หนึ่งอันที่ไม่เหมือนชาวบ้าน อังกฤษเองก็อยู่ในสหภาพยุโรปเหมือนกัน แต่อังกฤษใช้เงินเป็นหน่วยอะไรครับ ปอนด์นะเป็นประเทศเดียวในยุโรปนะที่ใช้หน่วยไม่ใช่ยูโรแต่ว่าเป็นปอนด์นะนี่คือความรู้เพิ่มเติมเข้าไปนะครับ ต่อมาครับหน้าที่ของเงินในระบบเศรษฐกิจ หน้าที่ของเงินในระบบเศรษฐกิจเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด4ข้อด้วยกันนะครับข้อที่1คือเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนในอดีตเนี่ย เราไม่มีเงินในเป็นการแลกเปลี่ยนเนาะเราใช้เป็นการแลกเปลี่ยนสินค้าซึ่งกันและกันยกตัวอย่างเช่นบ้านนายก ปุ เลี้ยงไก่ บ้านนายขอเลี้ยงหมู เขาก็จะนำมาแลกเปลี่ยนกัน นี่บ้านนายกนี่บ้านนายขอสักพักหนึ่งบ้านนายขอเนี่ยเริ่มคิดว่าโอ้โหเลี้ยงหมูมาตั้งนานใช่ไหม ต้องไปแลกกับไก่ตัวเล็กนิดเดียวเริ่มไม่คุ้มก็เริ่มมีการทะเลาะกันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้น เราเลยต้องอาศัยเงินครับในการนำไปแลกเปลี่ยนอยากได้อะไรก็เอาเงินไปใช้เงินไปแลกมาเนาะ2เป็นเครื่องรักษามูลค่าของสินค้า สินค้าเนี่ยมันอาจจะเสื่อมสภาพได้นะการเก็บในรูปของเงินเนี่ยถือว่าเป็นทรัพย์ที่มีความคล่องและสามารถใช้จ่ายได้ทันทีคือนักเรียนมีทองคำเนี่ยนะ มันอาจจะไม่ราคาตกหรอกแต่นักเรียนไม่สามารถใช้จ่ายได้ในทันทีนักเรียนเอาทองคำไปซื้อผัดกะเพราเนี่ย เขาไม่มีเงินทอนนักเรียนหรอกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องเอาทองคำเนี่ยไปเปลี่ยนเป็นรูปของเงิน และถึงเอาไปซื้อของได้ เนาะยกตัวอย่างนะครับ 3เป็นมาตรฐานในการวัดค่าเปรียบเทียบค่า คือยังไงเนาะเราก็กำหนดสมมุติเสื้อตัวนี้ตัวอย่างเขาบอกราคา150 บาทถ้านักเรียนมีเงินอยู่ทั้งหมด140 บาทนักเรียนจะซื้อได้ไหมไม่ได้นะครับ นักเรียนก็จะซื้อไม่ได้เพราะเสื้อตัวนี้มีมูลค่า150นักเรียนต้องนำเงินจำนวนมูลค่า150ขึ้นไป160ไปแลกมา ถ้านักเรียนจ่าย160นักเรียนก็ได้เงินทอนเท่าไหร่ เงินทอน10 บาท แบบนี้เป็นต้นสุดท้ายเป็นมาตรฐานในการชำระหนี้ในภายหน้าเนาะ ก็คือเราไปกู้เงินมานะแล้วก็ใช้เงินเนี่ยในการ เขาเรียกว่า พูดง่ายๆคือการจ่ายหนี้ที่เราเป็นอยู่นั่นเองนะครับนี่คือหน้าที่ของเงินในระบบเศรษฐกิจซึ่งหน้าที่ของเงินในระบบเศรษฐกิจเนี่ยมีอยู่ทั้งหมดนะครับมีอยู่ทั้งหมดเนี่ย2ชนิดด้วยกันนะประเภทของเงินมีทั้งหมด2ชนิดด้วยกัน ประเภทที่1เขาเรียกว่าประเภทของเงินตรานะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมดแบ่งเป็น2ชนิดอีกชนิดแรกคือเขาเรียกว่าเหรียญกระสาบ นะเหรียญกระสาบ หรือว่าเงินเหรียญนั่นเองนะครับก็จะมีเหรียญ1บาท นี่เหรียญอะไร5บาท นี่เหรียญ10บาท แล้วก็จะมีเหรียญอะไรอันเล็กๆ25สตางค์กับเหรียญ50สตางค์เนาะ2เขาเรียกว่าเงินธนบัตร เงินธนบัตรก็จะมีเป็นแบงค์พัน แบงค์20มีอะไรอีกแบงค์500แบงค์100แบงค์50ใช่ไหมครับเนาะในอดีตเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วจะมีแบงค์10แบงค์บาทก็มีนะครับ นี่เป็นในอดีตต่อไป สิ่งที่ใช้แทนเงินได้บางทีเราไม่มีเงินสดในสมัยนี้เนาะเราสามารถใช้สิ่งอื่นแทนเงินได้1ครับเช็ค บางคนอาจจะไม่เคยเห็นแบบนี้นะเขาเรียกว่าบัตรจ่ายเงินแทนเงินสดสมมุติว่านักเรียนจะซื้อสินค้าอย่างหนึ่งเนี่ย ในตัวอย่างเนี่ยเขาซื้อมาทั้งหมด 401,000 บาทนะ 401,000 บาทนักเรียนจะนำเงิน 400,000 ถือไปให้เขาไหม มันเสี่ยงในการโดนปล้นโดนอะไรใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราจึงต้องทำเป็นรูปแบบของกระดาษแผ่นเล็กๆเนี่ยขึ้นมานะครึ่ง A4 เนี่ยเพื่อที่จะ ใช้แทนเงินสดแล้วก็เซ็นชื่อเราไปสมมติชื่อครูก้องธนวัฒน์กาวินแล้วก็เซ็นไป เงิน 400,000 ของครูก้องก็จะสามารถให้คนที่ได้กระดาษนี้ไปเนี่ยนำไป เบิกเงิน ย้อนหลังได้จะเบิกเมื่อไหร่ก็ได้ใช่ไหมครับเนาะ ง่าย ต่อไปบัตรแทนเงินบัตรแทนเงินก็จะเป็นพวกบัตรเครดิต บัตรเครดิตบัตรธนาคารต่างๆ พ่อแม่ใครมีนะมันจะมีชิปอยู่ตรงนี้แล้วก็จะมีเลขธนาคารเนาะซึ่ง เดี๋ยวในสมัยนี้เนี่ยมันทันสมัยขึ้นครูก้องขอเพิ่ม 2.3 2.3 เขาเรียกว่าเป็นแอปพลิเคชันนะแอปพลิเคชันต่างๆเช่นพวกพร้อมเพย์ พร้อมเพย์หรือว่าแอปธนาคารต่างๆเราสามารถสแกน QR code ได้ใช่ไหมครับ ที่มันเป็นช่องดำๆๆๆๆๆๆ QR code เนาะ นี่เขาเรียกว่า ประเภทของเงินมีทั้งหมด2ประเภทนะทบทวนใหม่ก็คือ เป็นเงินที่เป็นจับต้องได้เป็นแบงค์เป็นเหรียญอีกอันนึงคือสิ่งที่ใช้แทนเงินสดนะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเช็คเป็นบัตรเครดิตหรือว่าเป็นแอปพลิเคชันก็ได้ทั้งนั้นซึ่งเงินเนี่ยหน้าที่ของเงินก็จะมีทั้งหมด4อย่าง มีการใช้เป็นการแลกเปลี่ยนนะเป็นเครื่องรักษามูลค่าเป็นมาตรฐานในการวัดค่าเปรียบเทียบค่าและสุดท้ายเป็นมาตรฐานในการชำระหนี้ภายหน้า เนาะ ทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัด แบบฝึกหัดหน้าที่ 35 อันนี้ครูก้องทำไว้แล้วนะครับ เขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยบันทึกการใช้จ่ายเงินของตนเองเนี่ยเป็นเวลาทั้งหมด 3 วันครับ พร้อมกับบอกหน้าที่ของเงินที่ได้ใช้จ่ายไป อย่างของครูก้องเนี่ย 3 วันนี้นะวันที่ 28 ครูก้องไปซื้อน้ำอัดลมมานะซื้อน้ำอัดลมมา หน้าที่ของเงินในการซื้อน้ำอัดลมคืออะไรครับ คือข้อแรกเมื่อกี้นะเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้า วันที่ 29 ครูก้องไปซื้อปากกากับขนมปัง มันก็เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้าเหมือนกัน วันที่ 30 นะครูก้องซื้อกระเพรา ก็เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้าเหมือนเดิมเนาะ นักเรียนอาจจะไม่เขียนเหมือนครูนะ อาจจะเขียนอย่างอื่น ไปซื้ออะไรมาบ้าง หรือบางคนไม่ได้ซื้ออะไรมาเลยเนี่ยก็ ถามพ่อซิวันนี้พ่อซื้ออะไรมาบ้าง แล้วลองมาเขียนหน้าที่ของเงินดูนะครับ ข้างล่างเนาะเขาบอกว่าให้บันทึกการใช้จ่ายเงินนะครับ ซึ่งเขาถามนักเรียนว่านักเรียนนะคิดว่าเงินมีความเกี่ยวข้องในชีวิตประจำวันอย่างไรนะครูก้องก็สรุปให้แล้วนะครับ1ครับเงินเนี่ยใช้เป็นสื่อกลาง ในการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการ นะ 2. เงินเป็นเครื่องรักษามูลค่า สามารถเก็บและใช้จ่ายได้ทันทีนะครับ ถ้าใครไม่ทันนักเรียนสามารถ stop ไว้ นะ stop ไว้แล้วก็ เขียนตามลงไปในแบบฝึกหัด ซึ่งอย่าลืมทำแบบฝึกหัดเดี๋ยวครูก้องจะนัดวันส่งงานอีกทีหนึ่งนะครับ สุดท้ายนี้นะใครที่มาดูแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe คลิปวิดีโอก็ขอให้กดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วเพิ่มเติมก็คือไปคอมเมนต์ครับนักเรียน ไปคอมเมนต์เพิ่มเติมว่า ใครมาดูแล้วยกตัวอย่างเช่นเด็ก หญิง อะไรดี เด็กหญิงอักษรป.4 ดูแล้วอย่างนี้นะครับเนาะตัวอย่างคอมเมนต์ลงไปใน YouTube นะเพื่อที่ว่าครูก้องเนี่ยจะได้ไปดูว่าใครมาดูแล้วบ้างจะได้เช็คได้อย่างถูกต้องนะครับซึ่งถ้าใครงง หรือว่าไม่เข้าใจอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาได้แล้วเดี๋ยวครูก้องจะไปอธิบายตอนเราเปิดเรียนอีกทีหนึ่งเนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็มีการบ้าน1หน้านะอย่าลืมทำคือหน้าที่35แล้วคลิปวิดีโอหน้าครูก้องจะมาเฉลยหน้า36 37 38 39นะครับ4หน้านี้นะให้นักเรียนเนี่ย ทำมาล่วงหน้าเลยเนาะแล้วเดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าครูก้องจะมาทำเฉลยอีกทีนึงนะครับสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับขอบคุณที่รับชมจนจบนะนักเรียนนะขอให้ทุกคนเนี่ยเขาเรียกว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงปลอดภัยจากโควิดด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ